สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับเด้อมื้อนี้มาตามคำสัญญาครับ มาอ่อมกบนำกันครับมื้อนี้อ่อมกบ นี่ได้กบมาแล้วนะครับนี่ กบสับเรียบร้อยนะครับ อ่อมใส่หยังแน่นี่ ผักไส้ครับผักไส้ ผักอีเลิศเนาะ หลายผักแห้งครับมื้อนี้มีผักหลายผักแข้งนะครับนี่ บักแข้ง บักเขือนะครับ แล้วก็ ใส่ผักกระแยงมันสุดท้ายแล้วก็หอมบัวนะครับมีลูกโดดพร้อมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนำกันเลยนะ มาครับบัดนี้ใส่น้ำพอเจาะนี่ครับใส่น้ำจักหน่อยเนาะ เอา พริกกับตะไคร้ที่เราตำไว้แล้วก็ หอมแดงครับ คั่วไปพร้อมกับกบ คั่วไปพร้อมกับกบเลยครับผม น้ำเราใส่บ่หลายได้ครับคันเป็นอ่อมนี่น้ำห้ามใส่หลาย ค่อยๆคั่วไปครับนี่ใส่กบลงไปเลยนะครับ ใส่กบลงไปนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือใส่ลงไปเลยอย่าใส่หลายครับเพราะเราใส่ปลาแดกอยู่ แล้วก็ ปลาร้าครับ ใส่เข้าไป ปลาร้าอย่างดีเลย ออกมาจากไห เพิ่มไฟนิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยๆคั่วไปคั่วจนแห้งนะครับเด้อ คั่วไปจนแห้ง โอ้หอม เริ่มหอมแล้วนะครับ เรามาเรียงลำดับผักที่เราเสียลงตอนแรกนะครับ มาเรียงลำดับเลย คั่วครับคั่วไปเรื่อยๆครับคั่วไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปเรียวๆเลยครับผม ไปนำกันเลยเบิ่งกันไปนำกันทุกขั้นตอนว่าคั่วไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำเริ่มเดือดครับสิใส่ผักชุดแรกลงไปก่อนเลย ก็คือ มะเขือครับกับลูกโดด ต้องยืนคั่วด้วยครับเป็นใหม่นะครับ คั่วเข้าไปครับ นะครับเริ่มเดือดแห้งแล้วครับผมวันนี้ใส่ลูกโดดกับบักเขือลงไปแล้ว นะครับเนี่ยมันสุกยากครับ ใส่ลงไปก่อนหมู่เลยนะครับ ใส่บักเขือคั่วไปเรื่อยๆครับ เนี่ยมันสุกยากเขาใส่เลยครับผม แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ เพื่อให้มันเป็นแคนๆครับผมใส่ข้าวคั่วเด้อ ใส่เบิดนี่แหละข้าวคั่วมาก นะครับข้าวคั่วไปเรื่อยๆครับผม หลังจากข้าวคั่วไปครับเริ่มเดือดขึ้นมาคักแล้วครับ ข้าวคั่ว ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ผงชูรสจักหน่อยแป้งนัวนะครับ แป้งนัวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ที่เติมปลาร้าอีกด้วยนะครับ ปลาร้าเขาจะเติมอีกจักหน่อยนี่เป็นปลาร้าขวดนะครับ ปลาร้าขวด สักหนึ่งทัพพีนะครับ สุดยอดเลยครับน้ำสุดยอดดำดีครับ โอ้หมอใหญ่กบ2ตัวเลยครับนี่ กบ2ตัว ตามด้วย ถ้าใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับรสดีแต่ผมอยากใส่ ใส่บะไรหรอกครับ รสดีนะครับ บานี้เขาได้ใส่ผัก ที่มันสุก ลำดับต่อมาครับที่มันสุกเนี่ยลำดับต่อมาคือผักอีเลิศกับผักไส้นะครับนี่ของขมๆเลย แล้วใส่ผักอีเลิศเข้าไปก่อน นี่ หลายผักครับมื้อนี้ หลายผักแห้ง บัวครับอันนี้ หอมผักอีเลิศ หอมผักอีเลิศมากๆ คั่วครับคั่วเข้าไป ตามด้วยผักไส้ครับผักไส้ ของขมๆนะครับขม น้ำเขาก็เติมนี่ครับ นี่ครับอ่อมของแท้น้ำบ่ค่อยมี เดี๋ยวน้ำจะออกมาจากผักนะครับรับรอง ความขมนะครับ บรรยากาศอยู่หน้านะครับอ่อมแบบนี้เนาะสุดยอดครับ มาบัดนี้ หอมบัวลงไป เพิ่มความหวาน ต้นหอมแล้วครับ ต้นหอม ใส่ลงไปมันเบิด สุดท้ายแล้วเฮาสิปิดฝาหม้อไว้จักคราวเด้อครับเด้อ ไปปิดฝาหม้อไว้จักคราว ปิดฝาหม้อไว้จักคราวกันครับ โอเคครับ บาดนี้สุดท้ายเลย ของพระเอกเฮานะครับ หอมดอกผักกะแยงครับ นี่แหละเขาเอิ้นอ่อมนะครับ อ่อมใส่ผักหลายๆนะครับ น้ำบ่ค่อยมีดอก นี่ครับอ่อมของแท้นะครับ สิบ่ค่อยมีผัก แต่ว่าผมก็อยากสิใส่ผักเพิ่มอยู่เนาะ ซิมก่อนครับ ซิมก่อน น้ำมันข้นดี สุดยอดครับ จะเติมน้ำจักหน่อยนะครับ กับปลาแดก ปลาร้านะครับ เรียบร้อยครับผม นี่คืออ่อมกบนะครับ สูตรดั้งเดิมนะครับ มาเฮาไปกินกันเลยครับผม